เธอเอามาจากคลินเหรอ ไม่เป็นไร ฉันไม่สนใจว่าเธอจะได้มันมาจากไหน มันสวยมากขอบคุณนะ แล้วก็ส่งจูบให้ด้วย เอ๊ะไม่ ผมมีแฟนแล้ว ไม่ เอมิลี่ ผมมีแฟนแล้ว อย่า สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของผมนะครับ อยู่ผมชื่อโจนะ ฉันมีเรื่องแปลกๆ อยากจะขอร้องนะ ช่วยเก็บเป็นความลับหน่อยได้ไหม ฉันอยากให้เธอส่ง amethyst ให้เอมิลี่ เพราะว่ามันเป็นหินที่เธอชอบมาก ก็บอกเธอด้วยนะ ว่าฉันเป็นคนส่งมาให้นะ จากคลิน โอ้โห ได้ฮะ ลงคลิน เราไม่มี amethyst ครับ อุ้ย พื้นที่ตรงนี้ เฮ้ย ทุกคน ผมว่ามันตัดสินใจแล้ว ผมอยากเลี้ยงไก่ แป๊บนึงผมไปดูหน่อยว่าถ้าเราจะเลี้ยงไก่นี่เราต้องมีอะไร เฮ้ย ใครนี่ นี่หลักตีหัวซะเลย ไม่ใช่ละ ถึงฉันจะหัวโบราณแต่ฉันก็ชอบเขียนจดหมายแทนที่จะส่งอีเมลนะ มันก็หัวโบราณจริงๆแหละ แต่ถามว่ามันสะดวกกว่าไหมมัน เราว่าส่งอีเมลสะดวกกว่านะ ฝึกใช้ดู โอ้ไงจ๊ะ ผมอยากสร้างอาคารในฟาร์มนะฮะ ใช้ไม้300 stone 100เหรอ ไม้300กับ stone 100ไม้กับ stone ผมอยู่ไหน stone 100มีพอดี มีพอดี แล้วก็แป๊บนึงนะ อันนี้ผมว่าผมเอามาไว้ในนี้ก่อน แล้วก็อันนี้ emerald เก็บรวมไว้ในนี้ก่อน สวัสดีครับโรบิน ผมอยากอัปเกรดฟาร์ม ดังโลด เอาจริงผมว่าผมสร้างตรงนี้ดีกว่า พื้นที่มันดูแบบ เนี่ย กระปิบกระปอย กระปิบกระปอย ปิดไปเลยดีไหม ไม่อะ ถ้าปิดไปก็ไม่คุ้มอยู่ดีอะ งั้นผมวางไว้มุมนี้ดีไหม แต่ข้างหลังมันก็จะ ตรงนี้ก็ได้ โอเค ฉันจะเริ่มสร้างเล้าขนาดเล็กใหม่ของเธอแล้วกันนะ วันพรุ่งนี้นะ ได้เลยครับ เดี๋ยวผมไว้ในนี้ก่อน ไม้เก็บไป ทีนี้หินผมก็มาเก็บไว้ในนี้ ส่วนที่เหลือแล้วก็ขาย ขาย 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 เอ๊ะ จะว่าไปรอบนี้ผมว่าผมแวะไปลงเหมืองทะเลทรายด้วยเลยดีกว่า ซึ่งการจะลงเหมืองทะเลทรายผมอยากคราฟสิ่งหนึ่งเก็บไว้นั่นก็คือโทเทมวาร์ปกลับบ้าน เราต้องใช้ hardwood น้ำผึ้งแล้วก็ไฟเบอร์ hardwood น้ำผึ้งแล้วก็ไฟเบอร์ อันเดียวก็พอฮะ แค่นั้นแหละพอละ ผมว่าอาหารเราก็มีเยอะอยู่แล้วนะเนี่ย น่าจะพออยู่แหละ แค่นี้ก็เยอะละ อ่ะ โอ้สลามนี่ สลามเบอร์ โอ้อุ้ยนั่น diamond อย่าลืมนะเป้าหมายของเราในรอบนี้ไม่ใช่การลงลึกแต่การที่เราจะต้องไปหา amethyst โอ้โหแป๊บเดียวของก็จะเต็มตัวแล้วอะแป๊บหนึ่งนะ ขอจัดของก่อน ประมาณนี้ก็ได้ งั้นเดี๋ยวเราวาร์ปกลับบ้านเลยก็ได้ ทำไมเราไม่สำรวจนิดนึงเราค่อยกลับล่ะโอ้ เอ้าม้าผมอยู่นู่นแย่ละอ่ะไม่เป็นไรฮะเราไปรับม้าก่อนเข้าบ้านก็ได้ แต่ก่อนที่เราจะเข้าบ้านเนี่ยผมขอแยกของก่อนแป๊บนึงนะอันไหนขายได้อันไหนขายไม่ได้นะ อันนี้ไงผมมี amethyst อยู่แล้วนี่ทำไมตอนแรกผมมองไม่เห็นวะเอ้ยงั้นผมไปลงเหมืองเพื่ออะไร โอ้จริงๆนะตัวผมเนี่ยฮะ เอาว่าช่างมันแล้วกันนะ เดี๋ยวผมแยกของเก็บก่อนนะ ได้ cherry bomb มาด้วยเดี๋ยวเก็บในนี้โทแป๊สแล้วก็ได้มาเหล็กเก็บเก็บอันนี้เก็บเก็บ slime เก็บ coal เก็บกระดูกเก็บ ไม้เราก็ต้องเก็บเอ้ยแต่ผมว่าเราขาย topaz เลยก็ได้นะ diamond topaz red ruby นี่ก็ขายไปอันนี้บริจาคพิพิธภัณฑ์ได้โอ้เจ๋ง โอเคทีนี้ผมเดี๋ยว sapling เก็บผมว่า sapling มีอนาคตแน่เอ้ยมีโอกาสได้ใช้แน่ไม่ใช่มีอนาคตใจเย็นสิตัวฉันที่เหลือขายฮะเราขายไปเลย อันนี้ก็ขายไป อันนี้ด้วย เดี๋ยวผมไปรับม้าก่อนแป๊บนึง วันนี้อยู่ตรงนี้แล้วกันนะม้าน้อย ผมว่านะผมไปอัปเกรด pickaxe ดีไหมอย่างน้อยเราถ้าผมจำไม่ผิดผมน่าจะมีiridium bar นะ อ๋อว่าไงโจ มาอยู่ที่นี่ใกล้จะครบปีแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้ายังซื้อเมล็ดพันธุ์จากฉันไปเรื่อยๆแบบนี้ปีหน้าผลผลิตคงจะเพิ่มเป็น2 เท่าแน่ๆเลย เอาล่ะฉันมีข่าวดีมาบอกด้วยนะฉันจะขายเมล็ดพันธุ์ใหม่ๆในร้านปีหน้าและแต่ละเมล็ดพันธุ์จะเพิ่ม1สายพันธุ์ต่อ1ฤดูกาลเท่านั้นนะ นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันอยากจะบอกเธอล่ะนะขอให้โชคดีในวันนี้นะ ครับผม รู้ไหมนี่ไม่ได้กล่าวหาคู่แข่งนะ ฉันกล้าสาบานกับลูกค้าเลยว่าเมล็ดพันธุ์ปีแอร์นี่มีคุณภาพสูงเท่าที่จะหาได้บนโลกใบนี้แล้ว <laughs> เอาหน้าคุณผมก็ไม่ซื้อของโจจ้าหรอกถ้าวันนั้นผมอยากได้ของแล้วคุณไม่ได้ปิดร้านนะพรุ่งนี้เราทุกคนจะมารวมตัวที่บ้านของแอนดี้นะแล้วก็เข้าไปในป่าเพื่อจะไปหาจุดตกปลาของงานเทศกาลน้ำแข็งมันเป็นการเฉลิมฉลองฤดูหนาวจะมีตุ๊กตาหิมะน้ำแกะสลักน้ำแข็งแกะสลักแล้วก็การแข่งขันตกปลามาร่วมงานได้ระหว่างตอนที่ 9 โมงถึง 2 ทุ่มถ้าคุณต้องการเข้าร่วมด้วยนะจากนายกเทศมนตรีเลวิส ได้ครับคุณเลวิสแต่ก่อนจะไปเนี่ยผมว่านะคุณเลวิส ผมอยากรู้ว่าผมมี iridium bar ไหมนี่ไงผมมี ไหนๆก็ได้ไหนแล้วเดี๋ยวผมแวะเอาอันนี้ไป ไม่ใช่จะเอาระเบิดบริจาคซะงั้นผมแวะอันนี้ไปบริจาคด้วยเลยฮะ แล้วก็ นี่ผมต้องเอาอันนี้ไปให้เอมิลี่ เก็บมาก่อนนะฮะ โอเคประมาณนี้ คลีนรีบเปิดร้านเร็วคลีน คลีนคลุง โอเค คลีนครับผมมาอัปเกรดอุปกรณ์ผมอยากได้เป็น Iridium Pickaxe ขอบคุณนะจะเริ่มทำให้เร็วที่สุดเลยเท่าที่จะทำได้อีกสักประมาณ 2-3 วันก็น่าจะพร้อมใช้งานแล้วนะครับผมลุงคลินผมฝากด้วยนะฮะ ฉันทำความสะอาดใต้เบาะมาตลอดแล้วนะสัปดาห์นี้เป็นตาของเธอบ้าง นี่เธององแงเป็นเด็กเลยนะเฮลี่ฉันนี่แทบจะทำทุกอย่างในบ้านนี้เลยเธอรู้บ้างไหมเนี่ย โอ้พ่อหนุ่มชาวไร่คนใหม่นี่ นี่เขาก็มีชื่อมีแซ่นะ ใช่ใช่เราก็มีชื่อมีแซ่นะ ไอ้พนันได้เลยว่าที่ต้องเข้าใจความคิดของฉันอยู่แล้ว ฉันขอโทษจริงๆนะที่เธอต้องมาฟังเรื่องพวกนี้นะโจเฮลี่บ่นเพราะฉันบอกให้เธอไปทำความสะอาดใต้เบาะนะ ก็เพราะสัปดาห์ก่อนฉันเคยทำไปแล้วไงล่ะโอ้โห มีเลือก3ข้อฮะข้อที่1ก็คือหยุดบ่นแล้วไปทำความสะอาดเธอหน้ากับข้อ2เฮลี่ทำไมเธอไม่ทำมันทุกสัปดาห์ไปเลยล่ะกับข้อ3เฮลี่เธอมีสิ่งที่สำคัญเอมิลี่เธอทำในสิ่งที่สมควรและถูกต้องแล้วล่ะ ที่จริงเฮลี่ทำไมเธอไม่ทำไปทุกสัปดาห์เลยถ้าเกิดว่าเอมิลี่เขาทำงานบ้านใหญ่ๆอยู่แล้วก็ขอเข้าข้างเอมิลี่แล้วกันนะ <laughs> แอบน่ารักอะเนี่ย อาจจะอุ๋ย ก็ได้เดี๋ยวชนะ แต่คิดว่ามันเป็นหน้าที่ประจำทุกสัปดาห์ของฉันก็แล้วกันจะได้ไม่ต้องมาต่อล้อต่อเถียงกันอีก ขอบคุณนะโจเป็นการแก้ปัญหาที่ดีมากเลยแน่นอนนะเอมิลี่ ผมทำฟาร์มทั้งวันผมเข้าใจความรู้สึกดี แต่ไหนๆแล้วเอมิลี่อยู่บ้านไหมเอมิลี่เอมิลี่ เฮ้ย เล่นได้ไหมอะเล่นไม่ได้ คุณยังไม่สนิทกับเอมิลี่พอ ผมไม่สนิทกับใครเลยแล้วผมก็เข้าห้างหาขายไม้ได้เลย เฮ้ยแต่ผมเข้าบ้านเฮลี่ได้โอ้อยู่ข้างบนนะอยู่ข้างบนนี่แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย แอบมองเธออยู่นิดๆแต่เธอนั้นจังใจเมยเอาละเตรียมใจไว้หน่อยมันจะหัวก้อยต้องเสียงกัน
One eternity later.
เฮ้ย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 เสียงเสียงเสียง หลบหลบฮะเราจะเป็น stalker นิดนึง เพื่อลุงคลินจะได้มีความรัก โอ้ หินที่ฉันชอบที่สุดแล้วล่ะเธอนี่น่ารักจริงเลย จากใครนะ เธอเอามาจากคลินเหรอไม่เป็นไรฉันไม่สนใจว่าเธอจะได้มันมาจากไหนมันสวยมากขอบคุณนะแล้วก็ส่งจูบให้ด้วยเอ๊ะไม่ผมมีแฟนแล้วไม่เอมิลี่ผมมีแฟนแล้วอย่า ไปเถอะมาน้อยก็หลังจากที่ผมส่งของให้เอมิลี่เสร็จแล้วนะฮะผมก็ได้แวะไปเก็บของป่าด้วยนะอ๋อแล้วก็ผมแวะไปหา hardwood ด้วยซึ่งนี่ก็จะเป็นรายได้ทั้งหมดของผมในวันนี้นะ วันที่8นะฮะถ้าจำไม่ผิด คุณลุงเลวิสคุณตาเลวิสเขาได้บอกเราว่าวันนี้มันจะมีงานเทศกาลใช่ไหมล่ะ ผมว่าผม ไม้แถวนี้มันรกแบบรกอะคุณผมขอนะตรงเนี้ย โอ้ โอ้หวัดดีฮะลีอา โอ้น้ำแข็งคือวัตถุดิบที่ดีในการแกะสลักแต่มันอยู่ได้ไม่นานหรอกโต้จริงแหละมันอยู่ได้ไม่นานเลย โอ้เขาขายอะไรอะ ว้าว โอ้ ผมอยากได้อันนี้อะ <laughs> เฮ้ยเขาขายอะไรไหมอ่ะอันน่าสองคนที่คุยกันนะปล่อยเขาจีบไปอันเน่บอกแล้วเอง ลีอาของเราเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวนะ เอมิลี่ช่วยฉันโดยที่ฉันยังไม่ได้ทันได้ขอร้องเลยอ่ะนี่มันหมายความว่ายังไงกันเนอะ <laughs> ว้าวตุ๊กตาหิมะนี้มันแต่งใหม่ซะหน่อยแล้วใครจะทำนะเอ้ยไม่เอาไม่เอา ว้าวตุ๊กตาหิมะนี้ต้องปรับแต่งใหม่ซะหน่อยแล้วล่ะแล้วใครจะทำนะแล้วเธอนั่นแหละแม่ ระวัง กัส อ๋อไม่อ๋อผมเข้าใจผิดไว้คุณผมคิดว่า กัสคือคนที่ขอให้เราเอา อเมทิสไปให้แต่จริงๆแล้วคือคลินนะฮะตามชื่อเนาะนั่นหมายความว่าคลินน่ะคือแอบชอบ เอมิลี่ ไม่ได้เกี่ยวกับกัสเลยฮะกัสแค่แบบเป็น นายจ้างเฉยๆไฮไลท์ในงานวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการแข่งขันในการตกปลาทุกคนที่เข้าไปยืนที่หลุมน้ำแข็งเนี่ยแล้วก็ตกปลามาต้องเก็บให้ได้มากที่สุดเลยนะ ถ้าเธอพร้อมเมื่อไหร่ก็ส่งสัญญาณบอกฉันได้เลยนะโอ้โหลุงผมพร้อมมา เอาละทุกคนขอเริ่มการแข่งตกปลาณบัดนี้ See you next time 2 นาทีเหรอ คุณจะต้องตกปลาในหลุมน้ำแข็งที่เตรียมไว้ตรงนี้ได้เลยฮะ เอาละทุกคนพร้อมหรือยัง เริ่ม ได้เลย ไปไหน ผมจะได้ปลากับเขาไหมเนี่ย ได้สาหร่าย ได้มาแล้วได้มาแล้วได้มาแล้ว ว้ายขยะใครมันหย่อนขยะไว้ในบ้านนี้เยอะแยะตั้งนานเอ้ยใครมันหย่อนขยะที่นี่เยอะแยะเนี่ยฮะ ไม่เอาไอ้สาหร่าย ขอปลาปลานะเพื่อนปลายังได้ตัวเดียวอยู่เลยนะเนี่ย จะแพ้ไหมเนี่ย ไว้ตัวที่2เขาไปตัวที่3กันแล้วอะ หลุมนี้ปลามันน้อยอะมีแต่ขยะเฮ้ย <laughs> เอ้าไม่ใช่ของเราของป้า แพ้แน่เลยอ่ะ ได้2ตัวอยู่เลย คนอื่นก็แซงไปหมดแล้ว ตัวที่3เฮ้ย18 นาที แมวจะอวดลีอาสักหน่อยขอร้องขอร้องดีๆนะดีๆ ไม่ทันแน่ผมได้แค่4ตัว แพ้แน่นอนเลยอะ ว้าวมีปลาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย กลิ่นมันแบบ <laughs> เอาละผู้ชนะในการแข่งขันตกปลาฤดูหนาวในปีนี้ได้แก่ บิลลี่ผู้ตกได้ปลาขนาดใหญ่ถึง5ตัว ผมได้แค่4เองอะอะไรวะเนี่ย ชี้ ดีละเทศกาลน้ำแข็งปีนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมกันนะ ตอนนี้ ขอปล่อยปลาที่สงสารพวกนี้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> ทำไมผมแพ้อะ แต่ก็ไม่แปลกหรอกว่าไม่ได้ตกปลาถี่ขนาดนั้นจนเลเวลเราเยอะนี่เนาะเลเวลตกปลาเราเท่าไหร่เอง ไหนขอดูสิ ใช่ฮะเลเวลตกปลาเราแค่นี้เองฮะไม่แปลกเลยที่เราจะ สู้ไม่ได้ ของฟรีของฟรีของฟรี โอ้ iridium pickaxe พอดีก็ในคลิปนี้นะครับเสียงผมอาจจะพากย์ไม่เต็มที่อะไรไม่เต็มที่นะเพราะว่าผมไม่ได้มาพูดนานมากมันก็เลยลิ้นมันจะออกแข็งๆสักหน่อยก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ อู้ iridium pickaxe มาแล้ว อันนี้อะไรอ่ะต้องการให้ไปจัดการสลามสีแดงเหรอเอ้ยได้ สลามสีแดงไม่ยากครับไม่ยากผมรู้อยู่ที่ไหน ไม่ผิดสลามสีแดงเราหาจากในเหมืองก็ได้นะแต่น่าจะต้องเป็นเหมืองแบบชั้นลาวาถ้าผมจะไม่ผิดอยู่ประมาณชั้นที่90ขึ้นไป ก็เดี๋ยวลองไปดูกันนะไม่น่าลำบากเท่าไหร่ โอเค โอ้โหทีเดียว เอ้ยตรงนี้มันก็ทีเดียวแล้วนี่ หลอนอะไรหลอนอะไรผมนะฮะ อย่าอุ๊ยนั่นไงสลามแดงสลามแดง เฮ้ยนี่ก็สลามแดงอีก ได้2ตัวแล้ว เขาบอกเราต้องการ4อ่ะเอ้ยเราต้องการอีก4อู้นี่ไงครบแน่ฮะวันนี้ อุ้ยเพิ่งเคยเจอสลามช้างตัวนี้ฮะ ว่าหนืดแป๊บนึง ติดหนืดกินหน่อยกินหน่อย โอเค เรียบร้อยเสร็จละ ผมได้รองเท้าจินนี่มาเก็บแล้วก็เราได้หมวกมาด้วยหมวกเดี๋ยวเรามาไว้ในกล่องนี้ได้ไหม ก็ได้แหละไว้ในนี้ก่อน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราขายอะไรได้มั่งแต่ก่อนที่เราจะขายอะไรเนี่ยแป๊บหนึ่งนะผมขอแยกของก่อนอันนี้เก็บ ทองเก็บ อันนี้เก็บครับระเบิดแล้วก็เก็บอิงแซกอันนี้ขายได้อันนี้ผมเก็บคอร์สเก็บไปก่อนอันนี้เก็บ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  อันนี้ขายได้ขายอันนี้เก็บอันนี้เก็บอันนี้ก็เก็บ อันนี้ขาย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  <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเก็บอันนี้ก่อน ประมาณนี้ที่เหลือเราก็ขายไปเลยฮะอันนี้ขาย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 ไป ก็สำหรับใครที่ชอบวิดีโอคลิปนี้นะครับ ผมฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ บ๊ายบาย